สินค้ามันจะจีนเบิดนี่คันไทยบ่ได้เปิดตั้งแต่นี้แล้ว
เอาลนหน้า
มันจะใส่เงินไทยคือเก่าไม่ใช่มันใส่ได้ครับแต่ว่าเงินกีบมันใส่บ่ได้เงินไทยมันก็ใส่ได้คือเก่าเพราะสินค้ามาจากไทย
บ่ว่าเพิ่นว่าจีนมาควบคุมนี่มัน
โอ้ยคือเปิดบ่ได้อย่างเงี้ย
มันสูบยา
อาบน้ำได้ห้อง ส่งมันบ่ได้เอามาให้
น้ำมาพอดีมันได้อาบในห้องน้ำ
สบายยามแลงพี่น้องจ๋าพบพอกับบ่าวหมีคือเก่าพี่น้อง สรุปนุ่นวายกำลังเตรียมอาหาร
ส่งบ่ได้ถือ
แรงอยู่เนาะ มีทางเมนู
เอาไปลองไปดู
อันนี้จะเป็นจำป่าเขาจะเอาปลานิลปลานิลดิบกับเจล ผักแต่สำหรับบะหมี่บะหมี่สี ทำเป็นผัดกะเพราหมู แซ่บๆพี่น้อง ผัดกะเพราหมูสับแต่บ่มีกุ้งปลาหมึก หุงข้าวไว้เรียบร้อยเด็กน้อยถ่ากินอยู่
เบิ่ง
หัวหน้าบ่มาซองมือก็สิโอ๊ตบ่ค่อยมีหยังกิน
จอม
เดี๋ยวพ่อกันกับบ่มีมื้ออื่น
วัน
มื้ออื่นจะทำอ่าน้ำยาขนมจีน
เอา
กินข้าวปุ้นมื้ออื่น
จะเบิ่งแล้ว เสียงห้องเลยค่ะ
หัวหน้าก็สิเป็นไข่พี่น้อง
เอาน้อย
มื้อนี้ก็ใส่น้ำเกลือ
เอา
ไปเบิดกระปุกหนึ่ง
เอาเอาไว้
ผัดกะเพรา
มันมาเลยเรื่องลง
ตอนไปเอง
อืมมันมาจากเที่ยว
ไว้ซื้อเตาแก๊สมาใส่อยู่ เวลาพัดมันจะได้จวดจวด
ขี่รถสักให้เชื่อตาม
บ่ทันใจ
เอาลงสองคัน
ทานกับทานบอลบ่กล้ามันบ่ค่อยเฮือง
รถ ลอย อันนี้รถลอยแต่คันนั้นแหละ
อ๋อ ว่ารถอีน้อย
หมูสับโลหนึ่งเนาะกิโลหนึ่ง
นะ
กิโลละร้อยพี่น้องจ๋าหมูสับ แต่ว่าบ่พัดเบิดดอกมื้อนี้คนบ่หลายปานใด
บอย
โอ้ย
ยายรวยก็มื้อนอนบ้าน
รถตู้บ่อย
ยายบุญก็มื้อนอนบ้านคุณแม่เราบ่ได้ออกมาเลย
วันนะห้องกว่า
ที่เหลือกาพากันไปเที่ยวภาคใต้ปักเซยังบ่ทันมาเนาะไปแต่เมื่อวานพา เอฟ ซี ไป อำมาลาสาวลอยสาววัน เจพล่าแม่นบ่
นี่
แม่น เจสซี
เจซีก็ไปบ่
แม่น อ้ายแป๊บ บ่าวเอื้อ
หลายคนอยู่
มันเดินน้ำตกนะ
อุ้ยสิเพชรเด้อนี่
กำลังเตรียม
อุ้ยสิพาดเบิดก็ยันเพชรพริกหลายโพด
ลงสองสาม
เดี๋ยวมื้อนี้คู่แฝดก็อยู่กินข้าวนำหัวหน้าบ่อยู่หลายมื้อก็เลยอด
ไปไปก่อน
หัวหน้ามามื้อนี้ก็เลยกินข้าวถ่ายกินข้าวผัดกะเพราว่าซั่น หมูบ้านบ่าวหมีกิโลละ ร้อยสามร้อยสามสิบบาทพี่น้อง
หมดแล้ว
ถ้าของบ่ได้นำเข้าแล้วมันถูกอยู่ ผักข้างนอก
คุณลูก
บ่ทันใจพี่น้องก็เลยใส่ฟืนลงไป
อ่าใครก็แซงยัง
ก็สิไฟลุกวาดจังซี่บ่เป็นลุกในกระทะแต่มันลุกในเตา ซอสพาเขียวลงไป
เออมาคือก็
ตามด้วยซีอิ๊วดำ เพิ่มสีสันจวดจวดจวด
ดีสุด
ตามด้วยรสดี
แต่เรามาสิ
จะอ้วน
ใส่น้ำตาล
ที่ตลาดกับเพิ่มเลย
ใส่ผงนัวนิดนึง
เป็นช้าไป เป็นช้าเป็นช้าไป
หอมหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่จากหัวเนี่ย คือหลายแท้
จองหัวหัวใหญ่ หัวใหญ่กับหัวน้อย
แซ่บหอมมันอย่างผักแห้งแซ่บ
เอามาลาย
ใส่แก้วใส่
ใส่หอมหลายๆใส่ผักหลายๆตอนแรกว่าสิบ่ผัดเบิด
ใส่ก้อยปลาก็ยังใส่ แซ่บ
เห็นมักพริกมันหลายอย่างเผ็ดก็เลยผัดเบิดซะ
ไม่ค้าคนหนึ่งก่อนว่า
กินบ่เบิดก็เอาไว้
เอากินมื้อเช้าแล้ว
ไว้กินมื้ออื่นเนาะ ใส่ถั่วลงไป ถั่วกับถ้วยหนึ่ง
ด้วย
ยังฝุ่นกระแดง
ใส่กะเพราลงไป แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋าใส่กะเพรา อันนี้จะเป็นน้ำมันหอยของเรา จั่วยา แค่นี้ก็สามารถกินได้แล้ว ผัดกะเพราหมูสับหอมๆ อาหารทะเลก็แพงพี่น้องก็เลยบ่ได้ใส่ กุ้งกิโลละแสนห้าโพดโพ ถ้าว่าเป็นเงินกีบแล้วคือแพงเนาะ ถ้าว่าเป็นเงินบาทก็บ่แพง สองร้อยแปดสิบบาท เรียบร้อยแล้วจ้า อาหารของเราวันนี้ โอ้ยแมงอันนี้ก็บินเข้ามา
ว้ายไม่ไกลเต็มมันเลย
มันมาตามดอกไฟมื้อนี้แมงเม่าหลายเด้
ว่าดอกไฟเทิงคักกระดอก
สุกแล้วพี่น้อง
เจ้ากะเพใต้วังฟ้าเงิน
ว้าว
บ่เทิง
มื้อนี้ก็บ่มีคนหลาย หกเจ็ดคน แต่ว่าเด็กน้อยก็จะเอามามักผัดอยู่แล้วเนาะ ผัดกะเพรา อ่ะอิ่มบ่อิ่มก็อยู่ตรงนี้แหละพี่น้อง อ่ะพอพอพอ ไปไปกินน้ำกันพี่น้องไปไป
ตองเต็มอยู่
กะเพราหมูสับ แซ่บแซ่บพี่น้อง กับข้าวมาพร้อมเลยพี่น้อง กินข้าวกินข้าวแลง มื้อนี้เขามากินเนี่ยอยู่บ้านหลังใหญ่ เปลี่ยนบรรยากาศปกติสิกินแต่หลังน้อยหลังนั่น พี่น้องจ๋า ได้โต๊ะกับข้าวใหม่ ซื้อมาหลายมื้อแหละสิเป็นอาทิตย์แล้วครับบ่เคยได้นั่งกินจักเทื่อ
ป้าตัวลงวันนี้นะ เอาโต
ได้ใช่ไหม
ป๊าดเถอะพี่น้องมื้อนี้คือไฮโซแท้เหรอ มีโต๊ะกับข้าวอีก
สบายดี
สบายดี
สบายดีป้าลูก
แท้จริงนะโต๊ะตัวนี้นะอำมาลาสั่งมาไว้อยู่อยู่บ้านบ้านเก่าพอดีคนส่งนะ เอามาส่งผิดบ้านเลยมาลงบ้านนี่ เนาะก็เลยสงสัยสิได้ขนกลับบ้านนั่นอีกอยู่ ตั้งแต่ซื้อมาก็ยังบ่เคยมานั่งกินข้าวจักเทื่อดอก
ตา
หังก็ครั้งแรกปกติก็กินอยู่เที่ยงนั่น มื้อนี้ก็เลยอันสิมาลองอัน ลองกินเบิ่ง
เป็นไงพี่น้อง มันเคยนั่งกินอยู่โต๊ะ
ปกติมักกินนั่งกับพื้นเด้
อิ่มไว้หรือว่าสินั่งกิน
หลายคนก็แนะนำว่าทำไมไม่ซื้อโต๊ะกับข้าวยาวๆจะได้นั่งกินแบบสบายๆว่าซั่นบ้านเฮาพี่น้องอยู่กันแบบง่ายๆกินง่ายๆเนาะบ้านนอกแบบก็นั่งล้อมวงกันกินกับพื้นปูสาดปูหยังก็ได้แต่นั่งแบบโต๊ะนี่ก็กินยากพอสมควรอยู่
ถ้าบ่เคยกินแล้วก็
อืม
แต่ว่าโต๊ะน่ะมีอยู่แล้ว แต่เขาเจ้าก็นั่งกินอยู่พื้นคือเก่า
มันสบายไหมเนาะ
อันนี้นะ อาจจะเอามาไว้รับแขกหรือจังไดก็บ่รู้
ซ้ำอันนี้นะ
แท้จริงมันต้องเอาไว้อยู่เฮือนครัวนะโต๊ะกับข้าวแต่ว่าอยู่เฮือนครัวก็อ่ายังบ่ทันได้แล้ว ฟืนไฟก็ยังบ่ทันได้อิหยังซ้ำพี่น้อง หลังคาก็มุงแล้วเรียบร้อยหัดฝนตกหัวอยู่บ่เฮ้อ
ยังบ่เห็นหัว หัวพ้นบ่แห้ง
เว้นหัวหรือว่าฝนบ่แห้งบ่
บ่ฮู้หัวพ้นบ่แห้ง
แต่ว่าตั้งแต่มื้อมุงมุงมื้อนั้นก็ตอนแรกมาก็ฝนตกแล้วเด้แต่ว่าฝนตกบ่แห้งพังเบิ่งแบบเวลาพายุเข้าแห้งฝนตกลมเนี่ย ถ้ามันรั่วก็สิรั่วช่วงนั้นแหละคันบ่รั่วก็แสดงว่าบ่รั่วเนาะ ถ้ามันบ่รั่วแล้วก็สิได้ใส่เพดานเนาะเพดานเทิงแล้วก็สิติดไฟตามห้องอันนี้นะมีแต่หลอดไฟสองดอกนี่ในห้องนอนยังบ่มีดอกไฟจักหลอด ยังบ่ทันได้เอาไฟเข้าเพราะว่าว่าสิใส่เพดานเออใส่ฝ้า แต่ก็เลยยังบ่ได้ใส่อีหยัง มันมันต้องใส่ฝ้าเนาะที่ผ่านมาก็ หลังคาหัวก็เลยบ่ได้ใส่ ห้องนอนก็ยังบ่มีหอดไฟ ป๊าดโธ่ ท่านประธานนั่งอยู่หัวโต๊ะ ต้องเป็นคนจ่ายกับข้าวแล้วสิบอกให้ <laughs> บ่ทำประธานนั่งอยู่หัวโต๊ะนี่ต้องเป็นคนจ่ายกับข้าวนะ
เออแม่
แม่
เออปกตินี่นะใครนั่งอยู่หน้าโมนั่งหัวโต๊ะต้องเป็นประธาน
ไปอย่างหัวโต
มาแพง
อ้าว
มาแพงคนเลี้ยง
บ่แม่นเจ้าบ่
จักว่าเราเป็นประธานกินซื่อๆบ่จักทำเหรอ ไอ้คนที่บ่ได้กินนี่จ่าย
ทำไมลูกกินได้
มาพี่น้องแซ่บ
กับข้าวของเราวันนี้ก็จะเป็นเน้นอาผัดกะเพราหมูนั่นเอง เนาะแซ่บๆแต่ที่เหลือก็จะเป็นเมียงป่าจ้ำป่า ดิบแต่เด็กๆเขาบ่กินดอก ผักกระโดน ใบมะกอก มื้อนี้คนบ่หลายพี่น้องก็เลยแบบเอ่อกินกันซ้ำนี่พอดี ปกติแต่คนสิหลายกว่านี้ เขาเขาหนีไปเที่ยวเบิดไปสองมื้อสามมื้อแล้วตั้งแต่เมื่อวาน อำมาลา
ของของอื่นกับ
บ่าวแปบสาวลอยสาววัน เจพลล่า
เจสี
ว่าว่าในครอบครัวเฮา
บ่าวเอื้อ บ่
โอ้ยเอาออกก่อนดอกไม้นี่ มันสิบังกับข้าว เอากิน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  แซ่บบ่ทำ
แซ่บ
เป็นจังไดกินนั่นในโต๊ะนี่แซ่บเคลื่อนกินอยู่พื้นบ่
กินกินบัฒนาซ้ำ
บ่ถนัด บ่ถนัดก็นั่งพื้น
น้องอ่าฟังเด้อพี่น้องน้องทับว่ากินบ่ถนัด กินบ่แซ่บแบบว่ายืดคอกินอยู่จังซี่นะ เนาะคันอยู่กับพื้นแล้วใครแน่กินแบบนั่งง่ายๆเพิ่นบ่มักแบบนั่งย้อนขากินแบบนี้
กินบ่ถนัด
มันไฮโซโพดแม่นบ่ทำ สู่นั่งพื้นบ่ได้แม่นบ่ มื้อหลังจังกินนั่งพื้นอันนี้ก็สิเป็นมื้อแรกที่กินในโต๊ะกับข้าว
เออ
เนาะ เจอำมาลาเพิ่นสั่งซื้อเขาเจ้ามาส่งมื้อนั้น แต่บ่รู้ว่าจักพันหรือว่าจักหมื่นก็บ่รู้ เพิ่นสั่งมาไว้บ้านหลังใหญ่บ้านหลังเก่า โอ้ยบ่แม่นว่าเว้าดอกพี่น้องอันซื้อมาก็บ่มีไผมานั่งกินดอกส่วนใหญ่ก็อันนั่งอันปูสาดกินอยู่เถียงพู้นน่ะ
กินแบบง่าย
อยู่ในบ้านนี่ก็บ่ค่อยกินดอกนอกจากถ่ายคลิปเอาตรงๆถ้าถ่ายคลิปแบบมันกว้างอยู่ในในบ้านหรือว่ามันเอ่อไฟมันสว่างจั่งเอาเข้ามาบางเทื่ออยู่ในเถียงก็มืดๆจั่งซี้น่ะมันบ่ค่อยแจ้ง ก็เลยพากันมากินอยู่ข้างนอกจั่งซี้
แซ่บบ่ซิมอน แซ่บพอแท้นั่งโต
เขายังอยู่ในห้างเลย
กินบ่ถนัดบ่ซิมอดพรไซ อ่ะอันบ่แม่นเสียงตดเด้อ
ไอ้ตดดูแท้นั่งโตโต
เสียงเก้าอี้ลากกับอัน <laughs> กระเบื้อง
เดี๋ยวเขาห้ามมาบ่เอา
เอาให้ให้นี่เดี๋ยว
แบ่งเอาแถวกันน้องคนบ่อิ่ม
แบ่งยังกินยังใจ
เอาว่าโกเขากินอยู่ไสซะเขามานอนบ่
เออก็พูดได้กินบ่เบิด เขากินกินข้าวเหนียว กินแล้วแล้วบ่ใช่โตไป
โตน้ำเลยเพิ่นอิ่มแล้ว
บัดลูกชายกับลูกสะใภ้ผัดอัน จะกินกับอิหยัง
เพิ่นโตเพิ่นมาโตในนั้น
บัดแม่ย่ากับอัน ปู่ผัดมานั่งกินผัดกะเพราเสยอยู่
เขามาเหรอ
โตยากบ่
แล้วสิว่าสร้างหัวมัน <laughs> และแล้วแต่พี่น้องบางเทื่อเขาขี้คร้านเขาก็กินอยู่พุ่นมีหยังเขาก็กินแล้วก็แล้ว บางเทื่ออยากอ่ามากินอยู่พี่หรือว่ามีของกินอยู่พี่ก็มากินอยู่พี่ ผัดกะเพราหมู ผัดกะเพราหมูต้องมีอันไข่ดาวนำดอกเนาะ จังแซ่บ
กินบ่ได้ทำเขา
น้องทำบอกว่ากินไม่ถนัด ลำบากมากกินอยู่บนโต๊ะ ยืดคอซองอยู่ต่ำกว่าโม คุณแม่ก็นอนบ้านหาจักยาย ยายรวยได้ยังเมื่อสู่กินเหรอ
หนึ่งเพชร
ยายรวยเมื่อแต่เว้น กับยายบุญคุณแม่น่ะบ่ได้ออกมา
ไปอยู่ไปลองหาเห็ด
ได้ข่าวว่าเฮ็ดปวกออกอีกแล้วพี่น้องแต่คือสิออกบ่หลายดอกเขาเจ้าอันหามาได้
ออกบ่หลาย ยายรุ่นไปหาก็บ่ได้มานี่หาเข้าไปนะได้
มันออกบ่หลายคือช่วงหันช่วงว่างหันน่ะมันออกหลายไผไป
ลอย
ครับเวลารถครับ
ก็ได้เนาะ อันนี้มันออกน้อยๆแล้วขี้พอได้ขี้คร้านหา เดี๋ยวมันออกหลายๆเขาจังไปหา แต่ว่าไปในเมืองก็บ่ค่อยเห็นเห็ดในช่วงนี้นะเห็ดไข่ก็มีอยู่ด้ามหน่อย อุ้ยมักตาลเฮาบ่แม่นแก่อีกแล้วบ่ฮึ
แก่แล้วพอกินนะ
พอกินเหรอพอดีพอดี
ว่าว่า
พอดีเออมื้ออื่นซะ มื้ออื่นไปขึ้นมักตาลอยู่เรือนคุณแม่ อันอันตอนนั้นน่ะบ่ได้ตัดลงมาเบิดเนาะซุมอ่อนน่ะ ก็ยังหลายอยู่ตอนนั้นเอามารถหนึ่งหัดเอามาลาขายในจักร้อยเหรอยังบ่ทันถามเรื่องเงิน
ได้เงินหกร้อย
ได้เงินหกร้อยมักตาลรถหนึ่งได้เงินหกร้อย สงสัยนางทั้งขายทั้งแจกทั้งแถมเบิ่งทรง
ได้เงินหกร้อยนางว่า
แต่บ่เห็นเงินนำนางซ้ำ
นางปั่นอยู่ ปั่นคนผ่า
คน
ชาววันชาวลอยหายยายบุญผู้ผ่า
อ้าว
ที่มามาใจ
ที่มันมาใจผู้ละเช้าบาทเช้าบาท
คนขึ้นบริษัทครับ
เดี๋ยวบ่เป็นอย่างซิมอนเฮาเดี๋ยวไปขึ้นมื้ออื่นเดี๋ยวเฮาสิเอาไปขายเองเฮาเด้อจังได้หลาย มื้ออื่นพวกนางคือสิมาพอไปสองมื้อละสามมื้ออื่น ไปปากเซพี่น้องจ้า
กินกินอิ่มแล้วแม่นะ
อิ่มแล้ว
อิ่มเลยพี่น้อง
พี่น้องจ้ามาวันนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าเดี๋ยวบ่มีขออนุญาตไปนั่งกินข้าวแป๊บหนึ่ง แต่มื้อนี้กับข้าวหลายก็ยังหลายอยู่เพราะว่าคนบ่หลายเนาะยังเหลืออยู่ ผัดกะเพรา ไปแล้วพี่น้อง
สบาย
สบายดี แซ่บแซ่บ
แค่มือมา ไม่ได้จ่ายละ สอง